สวัสดีค่ะเราเริ่มมาดูโจทย์นะคะของการอินทิเกรตในพิกัดทรงกลมนะคะ อาจารย์จะเขียนสูตรทุกข้อเลยนะคะ จะเขียนสูตรไปด้วยทุกข้อเราจะได้จำได้นะคะ เราจะเริ่มจากตัวอย่างที่ง่ายๆก่อนเลยนะคะจงหา นะคะ จงหา อินทิกรัลของ e x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง dv โดยที่ นะคะ e เป็น ทรงกลมตัน รัศมี1หน่วยนะคะ e เป็น ทรงกลมตัน รัศมี1หน่วย ทุกคนสังเกตอะไรเอ่ยทุกคนสังเกตว่า เราทราบได้ยังไงว่าเราจะต้องใช้พิกัดทรงกลมทุกคนสังเกตว่าในนี้จะมี x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองใช่ไหมคะดังนั้น แล้วก็พื้นที่เป็นอะไรพื้นที่ e หรือทรงตัน e เนี่ยเป็นทรงกลมตันรัศมีหนึ่งเพราะฉะนั้นรูปทรงที่เราอินทิเกรตคือทรงกลมเพราะฉะนั้นเราใช้พิกัดทรงกลม จะง่ายกว่าใช้พิกัดฉากเยอะนะคะในบางครั้งการใช้พิกัดฉากไม่ได้ อินทิเกรตไม่ได้นะคะเราต้องเปลี่ยนมาใช้เครื่องมือที่ทำให้เราสะดวกขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่า ตัวนี้ ทรงกลมนะคะตัวนี้รัศมีหนึ่ง อ่ะทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยนนะคะ อ่ะทรงกลมรัศมีหนึ่งสบายเลยเราได้ว่าอะไรคะเราได้ว่าโล อันนี้คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง นะคะเราได้ว่าโล ก็คือตรงนี้มาถึงผิวทรงกลม อ่ะอาจารย์ลืมบวก z กำลังสอง บวก z กำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่ะเรามาดูซิว่า โลฟีเตตาคืออะไร โลคือระยะทางจากจุดศูนย์ถึงผิว ผิวทรงกลมมีสมการเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้สูตรในทรงกลมเป็นอะไรคะโลกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง ใช่ไหมคะ อ่ะอาจารย์ก็เอาโลมาแทนในนี้อาจารย์เอาโลมาแทนในนี้เลย เพราะฉะนั้นโลกำลังสองก็เท่ากับหนึ่ง โลเป็นอะไรคะเพราะฉะนั้นโลเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นโล มีค่าตั้งแต่0ถึง1อ่ะเก็บไว้นะคะ ฟีล่ะ เนื่องจากเป็นทรงกลมทั้งทรงกลมเลย ฟีก็จะเต็ม max เลยนะคะ ฟีตั้งแต่0ถึงพาย เตต้าล่ะ เตต้าคือมุมตรงนี้ วัดมาหมดเลย เตต้าคือ0ถึง2พายอาจารย์ลืมเขียนรูปของ ฟีจากตรงไหนถึงไหน ฟีจากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะ ฟีจากแกน z ข้างบนถึงแกน z ข้างล่างอ่ะจำง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มวงกลมก็คือฟีจาก0ถึงพาย โอเคนะ เราได้ตรงนี้ละ เราจะไปเปลี่ยน integrate ละหน้าถัดไปเราเปลี่ยน integrate ตัวนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปพิกัดทรงกลมนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้เป็น เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เป็น integrate e ใช่ไหมคะ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง dv ทีนี้อาจารย์เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเป็นอะไรคะ เป็นโลกำลังสอง นะตามสูตรที่อาจารย์เขียนไปในวิดีโอที่แล้วนะพวกเราต้องจำสูตรให้ได้นะจำสูตรให้แม่นเลย ตัวนี้เสร็จละนะคะ เฉพาะตัวข้างในเฉพาะฟังก์ชันนี้ ก่อนที่เราจะใส่ d rho d phi d theta จะต้องมี โลกำลังสองไซน์ฟีเข้ามาเสมอ d rho d phi d theta ทั้งหมดนี้มาพร้อมกัน นะคะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้โลเป็นอะไรคะโลจาก0ถึง1ฟีจาก0ถึงพาย แล้วก็เตต้าจาก0ถึง2พาย เราก็ integrate ได้เลยนะคะทีนี้อาจารย์จะ integrate ตัวไหนที่ยังไม่ได้ integrate ต้องเขียนไว้เสมอ0ถึง2พาย0ถึงพาย ทีนี้อาจารย์ตัวแรกที่เรา integrate คืออะไรคะคือโล เราจะ integrate โลนะ integrate โลกำลังสองคูณโลกำลังสองก็คือโลกำลังสี่เพราะฉะนั้นจะได้เป็นโลกำลัง5ส่วน5ไซน์ฟีตัวนี้ยังคงอยู่ เราใส่พิกัด0ถึง1 0ถึง1เราแทนลงในโล เพราะฉะนั้น d phi d theta ยังคงอยู่ ทีนี้อาจารย์แทนลงไปได้เลย อาจารย์แทน โลเท่ากับ1ลบด้วยโลเท่ากับ0อาจารย์ได้เป็น1ส่วน5พอได้เป็น1ส่วน5อาจารย์เอา1ส่วน5มาเขียนไว้ข้างหน้า1ส่วน5 0 2พาย0พายไซน์ฟี d ฟี d เตต้าพวกเรา ทำต่อ เราก็ integrate เทียบกับอะไรคะ ต่อไป integrate เทียบกับ d ฟี อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปเขียนหน้าถัดไปนะคะไปเขียนหน้าถัดไปอ่ะ1/5ใช่ไหมเมื่อกี้1/5อินทิเกรต0ถึง2พาย0ถึงพาย ไซน์ฟีใช่ไหมคะไซน์ฟี d ฟี d เตต้า อาจารย์มาเขียนเท่ากับตรงนี้เนี่ย อินทิเกรตไซน์ฟีเป็นอะไรคะอินทิเกรตไซน์ฟีอ่ะอาจารย์เขียนตัวนี้ก่อน1/5 2พาย อินทิเกรตไซน์ฟีเป็น ลบ cos อาจารย์ก็ใส่เป็นลบ cos ฟี นะคะ0ถึงพาย d เตต้า เราจะเอาลบตัวนี้มาไว้กับ1/5ก็ได้นะคะค่อยแทนลงไปหรือใครไม่เอาไว้ก็ได้อาจารย์ก็ใส่เป็น1/5 0 2พาย ลบ cos พายนะคะ ลบด้วยลบ cos 0 d เตต้า ลบ cos พายเป็นอะไรคะลบ cos พายเป็น ลบ1 cos 0เป็น1เพราะฉะนั้น ลบ1 ลบลบ1นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมาเขียนตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น1/5 0 2พาย ลบตัวนี้คูณลบตัวนี้เป็น1 1บวก1เป็น2จะได้ตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ2/5 0 2พาย1เตต้า d เตต้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ4พายส่วน5นะ ลองไปทำดูนะคะลองไปทำดู คราวนี้ นะ ตัวอย่างถัดไปนะตัวอย่างถัดไป ตัวอย่าง จงหาค่าอินทิกรัล e นะคะ z dv เมื่อ e คือทรงสามมิติ เมื่อ e คือทรงสามมิติ ที่อยู่ระหว่างทรงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับ1และทรงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับ4และอยู่ใน อัฒภาคที่1นะคะและอยู่ใน อัฒภาคที่1และอยู่ในอัฒภาคที่1ทุกคนลองวาดภาพตามนะคะวาดภาพตาม วาดภาพตาม วงกลมสองวงใช่ไหมคะอันนี้เป็นวงกลม โทษทีเป็นทรงกลม จุดศูนย์กลางที่0 0 0รัศมี1อันนี้เป็นทรงกลม จุดศูนย์กลางที่0 0รัศมีเท่าไหร่คะรัศมี2ไม่ใช่รัศมี4นะฉะนั้นอาจารย์ก็วาดตัวนี้นะ แล้วก็วาด2อัน ตัวนี้รัศมี1อาจารย์อาจจะวาดไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะแต่พวกเรานึกถึงเป็นทรงกลมนะคะสองวงซ้อนกันวงแรกนะคะวงแรกรัศมี1รัศมี1วงที่2รัศมี2รัศมี1เพราะฉะนั้นทรงตัน E ที่เราต้องการคือตัวนี้ตัวข้างในนี้นะคะ โลเริ่มจากไหนถึงไหนนะคะโล จาก โลคราวนี้โลจะไม่เริ่มจากศูนย์นะ ทรงกลมทรงแรกโลเฉพาะทรงกลมทรงแรกโลเริ่มจาก0ถึง1ทรงกลมทรงที่2โลจาก0ถึง2แต่ว่าเราต้องการเนื้อข้างในเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะตัวนี้คือ โลเท่ากับ1โลเท่ากับ1อันนี้คือโลเท่ากับ2นะ ทรงกลมตัวนี้คือโลกำลังสองเท่ากับ1ซึ่งหมายถึงโลเท่ากับ1นั่นเอง ทรงกลมตัวนี้ก็คือโลกำลังสองเท่ากับ4หมายถึงโลเท่ากับ2นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะวงแหวน เพราะฉะนั้นวงแหวนตัวนี้โลเริ่มจาก1ถึง2นั่นเองนะคะ1ถึง2 ฟีล่ะ เราเอาเฉพาะอัฒภาคที่1อัฒภาคที่1คือฟีจากเส้นสีเหลืองนะคะฟีจากแกน z มาถึงอัฒภาคที่1เพราะฉะนั้นฟีมาแค่ครึ่งเดียว ทำไมนะคะฟีเริ่มจาก z ข้างบนถึง z ข้างล่าง z ข้างบนถึง z ข้างล่างคือพาย แต่ถ้า z ข้างบนจนถึงระนาบ xy จนถึงตรงนี้อัฒภาคที่1คือ พายส่วน2เพราะฉะนั้นฟีจาก0นะคะถึงพายส่วน2เตต้าล่ะเตต้าอยู่ในระนาบ xy ใช่ไหมคะ เตต้าหมุนรอบเลย เอาโทษทีเตต้าอยู่ในระนาบ xy แต่เราต้องการตัวนี้อยู่ในอัฒภาคที่1เพราะฉะนั้นเตต้า จะ xy เตต้าจะมาแค่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น เตต้าจาก0ถึง พายส่วน2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ เปลี่ยน เราจะเปลี่ยนอินทิกรัลตัวนี้อยู่ในพิกัดทรงกลมนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบเก่าเมื่อสักปีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น โจทย์ไม่ได้บอกว่าเราจะใช้พิกัดอะไรแต่เรา ต้องใช้พิกัดทรงกลมเพราะว่า เจ้าทรงตัน e ตัวนี้ เป็นทรงกลมนะคะถึงแม้ข้างในเราเป็น z ก็แล้วแต่แต่ถ้าทรงสามมิติที่เรา integrate อยู่นั้นเป็นทรงกลมเราใช้พิกัดทรงกลมทันทีเลยนะคะทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยนนะคะ โล1ถึง2ฟีเตต้าเราไปเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่เพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่เป็น e z dv ฝั่งซ้ายมือตัวนี้เป็นพิกัดฉากนะคะทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นพิกัดทรงกลม z ในพิกัดทรงกลมคืออะไรคะ z เท่ากับ โล cos อะไรคะ โล cos ฟีอาจารย์ก็ใส่ไปเลยโล cos ฟี เราต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาเสมอโลกำลังสองไซน์ฟี d โล d ฟี d เตต้า ทั้งหมดนี้มาพร้อมกันเสมอ นะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมเราได้พิกัดโล1ถึง2อันอื่น0ถึงพายส่วน2ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราทำในอัฒภาคที่1ดังนั้นเราได้ตรงนี้เราก็ integrate ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์ลบตรงนี้ออกก่อนนะ เพราะฉะนั้น x y z ตัวนี้เราจะต้องเขียนให้แน่นนะคะเมื่อเรานำมาแทนเราจะได้ ใช้ได้เลย อาจารย์เขียนแบบนี้ก็ได้อาจารย์เขียนได้เห็นแบบนี้ก็ได้ เท่ากับ0พายส่วน2 0พายส่วน2 0 1อาจารย์เขียนแบบใหม่อาจารย์เอาโลกำลัง3มาใส่ก่อน อาจารย์เขียน d โลตัวนี้ แล้วอาจารย์ก็ดึง cos phi sin phi มาไว้ข้างนอก d โลอาจารย์ก็ใส่ d phi d theta เขียนแบบนี้ได้เหมือนกันทำไมเราสามารถดึง2ตัวนี้ออกมาได้คะ เพราะว่า cos phi sin phi ไม่มีตัวแปรโลอยู่เลยเพราะฉะนั้นเป็นค่าคงที่เราดึงออกมาได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เวลาเรา integrate เราก็ integrate เฉพาะโลกำลัง3 d โล นะ ทีนี้อาจารย์จะ integrate ตรงนี้เลยนะคะอาจารย์ก็ได้เป็นโลกำลัง4ส่วน4ใส่พิกัด0ถึง1ใช่ไหมคะ อาจารย์ใส่พิกัดเสร็จอาจารย์ได้1ส่วน4เพราะฉะนั้นตรงปีกกาสีแดงที่อาจารย์เขียนนี้คือ1ส่วน4เราไม่มี d โลเหลืออยู่แล้วนะคะเพราะว่าทั้งหมดเราได้1ส่วน4เพราะฉะนั้นในหน้าถัดไปอาจารย์จะเขียน2ตัวนี้แล้วก็1ส่วน4แล้วก็ cos phi sin phi เลย เห็นนะคะดังนั้นอาจารย์เอา1ส่วน4มาเขียนไว้ข้างหน้าก็ได้ ทีนี้อาจารย์เอา1ส่วน4มาเขียนไว้ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเท่ากับ1ส่วน4 integrate 0พายส่วน2ตัวนี้0พายส่วน2ใช่ไหมคะ อ่ะ sin phi cos phi d phi d theta อ่ะ integrate ต่อ ข้อนี้ integrate ต่อ ข้อนี้เราทำยังไงคะ อาจารย์จะ integrate เฉพาะตัวข้างในก่อนนะเฉพาะ d phi d theta เก็บไว้ก่อน ดูตรงปีกกาสีน้ำเงิน ปีกกาสีน้ำเงินอาจารย์แทน ใช้เทคนิคการ integrate อาจารย์ใช้เทคนิคการ integrate โดยการแทนค่า โดยให้ u ข้อนี้จะให้ u เป็น sin phi ก็ได้ cos phi ก็ได้อาจารย์ให้ u เป็น sin phi ดีกว่า นะ du เป็นอะไร du diff sin เป็น cos cos phi เราก็มี d phi ด้วย ดังนั้นตอนนี้อาจารย์กำลังทำเฉพาะปีกกาสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ยังไม่ใส่อาจารย์ sin phi cos phi d phi อาจารย์จะแปลงร่างตัวนี้ เดี๋ยวพิกัด integrate เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ sin phi คืออะไรคะ sin phi คือ u นะ cos โทษทีอาจารย์เขียนผิดอันนี้เป็น d phi นะคะ d phi u ใช่ไหม cos phi cos phi d phi เป็นอะไรคะ cos phi d phi ก็คือ du เพราะฉะนั้น ตรงนี้อาจารย์แปลงร่างมาเป็นได้ u du integrate u du ก็เป็น u กำลัง2ส่วน2บวก c นะคะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องบวก c เพราะว่าเรามีพิกัดอยู่ อาจารย์ก็แปลง u กลับมาเป็น sin กำลัง2 phi ส่วน2เมื่อเรา integrate แล้ว นะคะเมื่อเรา integrate แล้ว เราก็ใส่พิกัด0ถึง พายส่วน2ได้นะคะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีของมหาวิทยาลัยนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ ตัวนี้ก็จะได้เป็น ไซน์กำลังสองใช่ไหมคะ phi หารด้วย2เมื่อเรา integrate ออกมาแล้วอาจารย์ก็ใส่เป็น0ถึงพายส่วน2นะ0ถึงพายส่วน2นะคะ อ่ะ อาจารย์ก็มาได้ อาจารย์มาต่อหน้านี้นะคะ ไซน์ กำลังสอง phi ส่วน2 0ถึงพายส่วน2อาจารย์ก็ใส่ไปเป็นไซน์กำลังสองพายส่วน2ส่วน2ลบ ไซน์กำลังสอง2 0ส่วน2ไซน์พายส่วน2เป็น1 1ยกกำลังสองคือ1นะคะเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จอาจารย์ได้1ส่วน2อาจารย์เขียนแอบไว้ตรงนี้นะคะ ไซน์พายส่วน2เท่ากับ1ไซน์0เท่ากับ1เพราะฉะนั้นตรีโกณมิติก็ต้องแม่นนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราได้แล้วว่า integral d phi ตรงที่อาจารย์ขีด ปีกาสีน้ำเงินนี้เบ็ดเสร็จคือ1ส่วน2นะคะ เบ็ดเสร็จคือ1ส่วน2อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปเขียนหน้าใหม่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปเขียนหน้าใหม่ อ่ะ เอาหน้าเดียวนี่แหละนะคะอ่ะ เท่ากับ1ส่วน4 0พายส่วน2เมื่อกี้เราได้เป็น1ส่วน2ใช่ไหมคะ1ส่วน2 d เตต้า ฮะ อ่ะ1ส่วน2คูณ1ส่วน4เป็น1ส่วน8 0พายส่วน2 1 d เตต้ามาถึง d เตต้าเมื่อไหร่สบายเลยใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เป็น1ส่วน8คูณเตต้า0ถึงพายส่วน2อาจารย์ก็ตอบเป็น1ส่วน8พายส่วน2ลบ0ก็เป็นพายส่วน16 อ่ะอาจารย์จะพยายามอัดวิดีโอแต่ละไม่นานเราจะได้ดู จะได้วิดีโอหนึ่งจะได้ไม่ยาวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปอัดวิดีโออันที่5ต่อนะคะ